สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเอเรนภาค Final Season นะครับแน่นอนครับเกียร์เดิมยังเป็นรองเท้าเรียวนาดอยู่เลยนะวันนี้นะครับเดี๋ยวจับมาใส่หมวก9ปีครึ่งนะครับหมวกเหล็ก9ปีครึ่งนะมาถึงณวันนี้นะครับคนที่เล่นจริงจังผมว่าน่าจะเกือบทุกคนแล้วที่ได้ไปทดสอบนะเอาไปใส่ Ranger กันเรียบร้อยนะครับส่วนคนที่ก็เล่นเยอะแหละแต่ว่าก็ยังพลาดอยู่นะถ้าพลาด1 2อันนี้ยังมีลุ้นผมใช้คำว่ายังมีลุ้นนะเผื่อเกมจะใจดีแจกนะครับคือที่ผ่านมาตัวเกมแจกมา3รอบรอบละ2ชิ้นนะในส่วนของคัมภีร์เวทนะครับเขาแจกตอนวันจันทร์ฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์ที่25เรียกได้ว่ายังมีลุ้นอยู่นะครับเผื่อตัวเกมแจกเนี่ยต้องรีบเข้าเกมมาตั้งแต่4ทุ่มนะเพราะว่าอังคาร26เนี่ยมันเข้าสู่รอบโคโรโบเขาจะตัดรอบตอนตี 4ฉะนั้นเนี่ยใครที่ขาด1ขาด2นะห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวใกล้ๆค่อยไปว่ากันนะเดี๋ยวจะมาเตือนที่เพจ TKrangers เกมโซนอีกทีหนึ่งนะครับส่วนโคโรโบคลิปเมื่อเช้าไปดูได้เลยถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะเพราะว่าเย็นนี้6โมงเย็นห้ามพลาดนะครับเฝ้ากันหน้า YouTube นะครับที่ช่อง YouTube Line Ranger ทางการนะไม่ใช่ช่องอื่นๆนะช่อง YouTube ทางการไปรอได้เลยครับเป็นการ spoil โคโรโบเดือนตุลาคมนะครับ ส่วนเกียร์ชิ้นนี้นะครับคำแนะนำเบื้องต้นทำคลิปให้ดูไปหลายคลิปแล้วนะครับก็แนะนำหลักๆเลยควรจะใส่กับ Ranger ธาตุไม้อาจจะไปใส่ประเภทอะไรก็ได้แล้วก็เลือก option ให้มันเหมาะสมนะเมื่อวานใส่ทนายเนี่ยใส่ทนายเลือกแม่นยำธาตุเพราะอะไรตัวไหนจะใส่อัปเกรดธาตุหรือจะลดแร่ปล่อยตัวไวพลังชีวิตได้หมดครับประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะจับใส่กับ Ranger ตัวไหนแล้วตัวนั้นๆเนี่ยมันต้องการอะไรอยู่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมใส่กับเอเรนนะครับภาค Final Season นะแล้วจะเลือกเป็นอัปเกรดธาตุเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำเพจซื้อขาย ID เกม Line Ranger นะครับอยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับเพื่อนๆกลับมาจากซีซั่นแรกๆหรือเล่นกันใหม่ๆเนี่ยอยากจะได้ ID แบบแกะกล่องใช้งานได้เลย ID สะอาดแน่นอน 100% นะเป็นแบบปั้นมาใช้งานโดยตรงครับโคโรโบที่มาไปแล้วอาจจะมาอีกไหมหรือไม่มาอีกแล้วยังโหดยังใช้งานได้ดีเป็นตัวมีค่าแฝงนะครับนำไปเล่นด่านยากหอคอยแบบยาวๆนะหรือนำมาเล่น PVP ยังโหดอยู่เนี่ยไปดูที่เพจ Taro Ranger เลยนะครับตัวโคโรโบเก่าๆยังโหดแสงมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนยุคนี้มันมาถึงตอนนี้นะต้องแบบครบเครื่องสักนิดนึงฉะนั้นเนี่ยไปดูกันที่เพจของ Taro Ranger ฝากกดถูกใจเพจนะครับคิดว่าถ้าเกิดไปถึง 15,000 นะกดถูกใจเพจเนี่ยก็คงจะมีกิจกรรมใหญ่นะครับซึ่งเพจนี้เขามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยๆนะอธิบายมาเนี่ยลั่นนางเปากันอยู่ตลอดนะใครยังไม่ได้กดถูกใจเพจไปกดถูกใจเพจได้เลยนะส่วนใครเป็นสาย ID นะครับอยากได้ ID ก็ไปที่เพจได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ Taro Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับ จับใส่เอเรนครับคือทำไมผมถึงเลือกเป็นอันนี้ถอดให้ดูเลยดีกว่านะครับคือด้วยความที่ว่านะครับ ในส่วนของชิ้นนี้ผมเลือกเป็นรถแร่ไปแล้วฉะนั้นเนี่ยช่องกลางก็จะเลือกเป็นรถแร่ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ลดแร่นะเพราะว่าเดิมก็ เลือกเป็นปล่อยตัวไวนะครับซึ่งผมเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดเลือกเป็นอัปเกรดธาตุมันจะโหดแค่ไหนส่วนทำไมไม่เลือกเป็นพลังชีวิตช่องแรกใช้ไปแล้ว 400% นะซึ่งตัวของเอเรนนะครับการใช้งานของมันเนี่ยผมว่ามันยังค่อนข้างโกงมากๆเราไม่สามารถให้คำตอบได้นะคือผมเนี่ยกะว่าจะตีบวก max อยู่เหมือนกันแต่ว่ามีกบแค่หนึ่งตัวก็เฮ้ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอดู collabo ใหม่ก่อนนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเอเลนเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงซึ่งณตอนนี้ถือว่าการใช้งานค่อนข้างจะยังโกงครับ Final Season เนี่ยมาธันวา65ฉะนั้นเนี่ยยังไม่ถึง1ปีนะถือว่ายังเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เก่าอะไรมากมายฉะนั้นเนี่ยแต่ปั้น max ตอนนี้ผมว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างจะยังดูโกงอยู่นะครับอันนี้ส่วนของ status นะพลังโจมตีเดิมครับมีอยู่1ล้านก็เยอะนะสำหรับ damage ของสายพลังครับส่วนพลังชีวิตนี่คือค่อนข้างเยอะเยอะเลยทีเดียวนะให้มานะครับเกือบจะ12ล้านโอ้โหทำพลังชีวิตนี่ตึงๆได้เลยครับตำแหน่งของ Ranger นะจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวชนใกล้แต่ด้วยความที่ว่าพอมันเดินข้ามนะครับเราสามารถหาตัวชนใกล้มา support อีกตัวหนึ่งก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นประเภทตัวป่วนกระโดดข้ามนะครับเคลื่อนที่ไวด้วยนะความเร็วในการโจมตีก็ใช้ได้ครับ cooldown Ranger ครับถ้าเป็นธาตุปกติขึ้น9ดาวก็จะเริ่มที่7วิถ้าเป็นแสงมืดจะเป็น8วินะครับส่วนตีบวกก็จะลดมาตามจำนวน Ranger ครับและถ้า Ranger คลิปเมื่อวานทนายไปดูคำนวณลดแร่ที่คำถามเข้ามาเนี่ยไปดูครับว่าคำนวณลดแร่ไงนะถือว่าตัวนี้แร่ธาตุก็ไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้น9ดาวเนี่ยโหจะแบบไปแตะ 2,000 หมดแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าพอจะได้อยู่นะครับ skill หลักครับเป็น damage ทะลุแล้วก็ข้ามนะครับบังคับข้ามนะเคลื่อนที่ไปยังศัตรูนะครับ skill นี้กว้าง350จุดแต่การกระโดดข้ามเนี่ย มันกระโดดลึกมากเป็นจิงโจ้นะค่อนข้างจะโกงครับแล้วก็ข้ามแล้วมักจะติด bug ไปกระทืบป้อมได้ดีทั้งเกมเล่นเองเกมตั้งรับเนี่ยตัวนี้ถือว่าดีนะ cooldown skill 6วิเรียกได้ว่าเถื่อนเลยทีเดียวนะครับ ส่วน skill 2เป็น buff หน้าป้อมนะก็อมตะนะครับเกราะเลือดแล้วก็หลบ skill ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะกว้าง320จุด cooldown skill 9วินะครับความสามารถ hyper หยุด5วินาทียังเป็นความสามารถที่โหดมากๆถ้าเกิดแบบปั้น max เสร็จเกียร์ปล่อยไวอีกนะมันจะทำให้ติดหลายตัวได้นะครับไม่ใช่ว่า1ตัวต้องติด1ตัวนะ1ตัวอาจจะไปติดทั้งทีมเลยก็ได้นะนะครับส่วนความสามารถ9ดาวนะครับผมมองแค่2อย่างเท่านั้นคือตายและฟื้นขึ้นมาโกงต่อนะครับนะครับหรือว่าต่อต้าน item ยังไงก็ได้ครับส่วนการใส่เกียร์นะครับถ้าไม่มีเกียร์ damage ก็ใส่เป็นเน้นถึกๆไปเน้นไปป่วนๆเน้นหยุด5วินาทีนะครับของผมเนี่ยใช้เกียร์นี่ตรงรอบเลยนะครับแต่นี้เหมือนจะเป็นเกียร์รอบแรกไหมนะครับอุปกรณ์จากไททันนะก็เป็นพลังโจมตีรวมแม่นยำ skill แล้วก็ออก skill เบิ้ลoption ผมเลือกเป็นพลังชีวิตนะส่วนอันนี้ผมเลือกเป็นอัปเกรดธาตุอย่างที่บอกว่าช่องสุดท้ายผมใช้เป็นลดแร่2จุดแล้วเลือก option 4ซ้ำกันไม่ได้นะก็เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าความแรงครับของอัปเกรดธาตุมันจะโหดแค่ไหน เดี๋ยวผม ถอดคืนก่อนเดี๋ยวจะทดสอบดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะระหว่างใส่เกียร์ ธรรมดาไปก่อน ใส่เกียร์รองเท้าเรียวหนัดไปก่อนนะ นี่ยอมเสีย ruby ครับเพื่อที่จะทดสอบให้ดูเลยนะ นะครับมาดูกันครับ ว่ามันเห็นความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับระหว่างใช้อัปเกรดธาตุกับไม่อัปเกรดธาตุนะทำคลิปบอกไปหมดแล้วครับอัปเกรดธาตุครับคือคนที่ทดสอบใช้จริงจังก็จะคิดเหมือนผมแล้วนะในส่วนของ PVP นะคือโหมดอื่นเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วเพราะว่าผมทดสอบไปหมดแล้วนะครับว่านำไปตีจุตินำไปตี raid ตี raid บอสตี raid บอสโคโลโบนู่นนี่นั่นครับ เสมอธาตุกับแพ้ธาตุหนักขึ้นชัดเจนมาก คือมันเป็น option ที่ค่อนข้างจะโกงนะอันนี้ buff หน้าป้อมนะยังเท่อยู่นะ ยังเท่อยู่นะครับนี่ buff หน้าป้อม2ทีนะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยอัปเกรดธาตุมันก็เลยค่อนข้างจะโกงนะครับนี่ damage จะประมาณนี้นะครับนี่เอา skill เบิ้ล มันจะมี bug อยู่นะผมต้องบอกก่อนนะคือนี่กระโดดไกลมากครับมันจะมี bug บางทีก็อยู่ดีก็กระโดดอยู่กับที่นะครับกระโดดอยู่คนเดียวเป็นไปได้หมดนะ ส่วน damage ก็ถือว่าประมาณหนึ่ง นี่ข้ามไปแป๊บเดียวกระทืบป้อมนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยนำไปเล่นพวกด่านยากนะครับหอคอยก็ช่วยได้เยอะนะ PVP Guild War คือเป็นตัวที่ผมมองว่าใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะ ทุกโหมดจริงๆอ่ะใครมีก็ยินดีด้วยส่วนจะกลับมาไหมไม่น่าจะกลับแล้วนะได้บอกในคลิปเมื่อเช้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบกับบากิอันนี้เราจัดตัวที่เราแพ้ธาตุมาทดสอบเลยนะครับอ่ะไปดูกันครับ ว่าแพ้ธาตุ นะครับใส่เกียร์พื้นฐานก่อนนะ ดูว่าจะเป็นยังไงครับจะกระโดดดีไหมหรือจะกระโดดไม่ออกนะครับหรือว่าจะโดนยิงตายไปเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ บากิ9ดาว max นะครับนี่โดนง่ายๆเลยครับโดนง่ายๆเลยครับโดนรัวเลยทีเดียวนี่ไม่ได้ทันข้ามครับอันนี้คือบอกเลยครับ ว่าถ้าเกิดมีตัวไฟโหดๆเนี่ยมันก็สามารถมาสกัดได้อยู่นะ โอ้โหแล้วดูครับแทบจะไม่ได้ออก skill เลยครับ นี่ เดี๋ยวดูกันว่าถ้าเป็นอัปเกรดธาตุจะยังเหมือนเดิมไหมหรืออย่างน้อยๆก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ นี่คือด้วยเกียร์ปกตินะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ดีกว่าอันนี้คือไม่ไหวเลยนะครับไม่สามารถที่จะต้านทานได้เลยนะ มาดูกันครับ นี่ถอดเกียร์กันเลยครับ โอเคนะครับใส่ไปครับคือก็จะเหมือนเดิมนะพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill ครับจะมีแค่ option นะครับที่เปลี่ยนแล้วจะเกิดผลอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปทดสอบดูที่ stage หลักนะครับ นะครับอย่างที่บอกนะอัปเกรดธาตุเนี่ยถ้าไปตีด่านพวกเนี้ย ตามทฤษฎีเขาบอกว่าชนะธาตุนะครับแล้วก็เจอกับตัวที่ไม่มีธาตุเนี่ยเราจะตีหนักขึ้นนะครับแต่ว่าไปเจอแพ้ธาตุเสมอธาตุในโหมดอื่นๆอย่างที่บอกเนี่ยแรงขึ้นชัดเจนนะครับส่วนใน PVP ทดสอบกับ Ranger เนี่ยอันนี้ก็มีหลายคนที่คิดเหมือนกันกับผมว่าเฮ้ยมันก็เหมือนหนักขึ้นอยู่เหมือนกันนะทั้งที่จริงๆทฤษฎีเนี่ยโอ้โหนี่ครับข้ามไปทีดอกเดียวครับครึ่งหลอดครับ2ทีเกือบหมดหลอดอย่างน้อยๆครับเรื่องของ damage หวังผลได้ชัดเจนครับเดี๋ยวลองเจอกับบากิเหมือนเดิม ดูว่าพอจะทำอะไรได้ไหมนะครับหรือว่าก็ยังเหมือนเดิมนะ นะครับอย่างที่บอกว่าในเกมเนี่ยไม้เป็นธาตุที่ OP Overpower ถือว่าเป็นธาตุลูกรักของตัวเกมนะครับ นะครับซึ่งนะครับ พอไม้โหดก็จะต้องหาไฟดีๆมานะครับซึ่งไฟดีๆเนี่ยมันก็มีไม่เยอะเพราะว่าพอใช้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะโดนสกัดโดยธาตุน้ำได้นะครับ มาครับยังถือว่ายังทำอะไรมากไม่ได้ครับ แต่ว่าเอาต่อต้าน item นะดีดูครับจะมีจังหวะที่ เกียร์ฝั่งนั้นต้องบอกก่อนนะเกียร์ฝั่งนั้นค่อนข้างจะโหดบ้างครับคือผมใส่โดนแน่นอนครับ ก็โอเคถือว่าอัปเกรดธาตุมันแค่เสริมนะครับในเรื่องของ damage ที่หนักขึ้นก็ไม่ได้ช่วยให้ Ranger ถึกขึ้นอะไรมากขึ้นนะเมื่อเจอบากิสกัดก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการชนะธาตุนะผมบอกเสมอนะว่ามันมีผลค่อนข้างจะร้ายแรงมากๆยกเว้นว่า Ranger ห่างชั้นกันมากจริงๆเนี่ยอันนี้คือแพ้ธาตุก็อาจจะชนะเขาได้อยู่เหมือนกันนะ มาทดสอบกับ อัลเบโดครับอัลเบโดเป็น9ดาวนะครับ170ตีบวก2เดี๋ยวมาดูครับอันนี้คือเราชนะธาตุเขานะเดี๋ยวดูว่าข้ามปุ๊บเนี่ยจะเดี้ยงเลยหรือเปล่านะครับเขาข้ามมาก่อนนะเขาข้ามมาก่อนครับโอ้โหกลายเป็นเราไม่ข้าม ข้ามไปแล้วเป็นไงหลบได้โอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ดูครับกลายว่าอัลเบโดนะใครที่บอกว่าอัลเบโด ดีหรือเปล่าใช้ดียังไงครับดูครับ ID ลึกลับผมมีอยู่นะแล้วเดี๋ยวผมเป้าหมายก็คือจะต้องปั้น max อย่างแน่นอนนะครับนี่ดูนะครับขนาดเราชนะธาตุนะ พัดก่อนครับพัดก่อน แข่งกันกระทืบป้อมครับใครกระทืบป้อมได้ดีกว่ากัน ผมว่าเอเลนก็ดูเหมือนจะ โดนอยู่เหมือนกันนะเหมือนจะโดน nerf อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังถือว่ายังข้ามค่อนข้างจะโกงครับยังไงก็ต้องเล่นเป็นทีมครับข้ามไปแล้วอัลเบโดไม่ได้สะเทือนเลย โอ้โหแบบนี้ผมก็อาจจะ แต่ว่าหลัก การใช้งานของตัวนี้มันจะเป็นประมาณนี้ข้ามไปกระทืบป้อมนะครับ ก็บทสรุปนะใส่กับเอเรนเหมือนจะยังไม่ค่อยมีผลอะไรมากนักนะครับเนื่องจากว่าตัว Ranger นะครับตัว Ranger เนี่ยมันไม่ใช่เป็น Ranger ทางทำ damage โดยตรงฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยน option หรือไม่ก็เอาไอ้เกียร์เมื่อกี้มาใส่นะแล้วก็เลือก option เป็นปล่อยตัวไวเหมือนเดิมแบบนี้ผมก็อาจจะต้องถอดเอาไปใส่ตัวอื่นเพื่อที่จะให้เห็นประโยชน์มากขึ้นแต่เดี๋ยวลองเล่นเป็นทีมดูดีกว่านะครับส่วนตีบวกศักยภาพพวกสายพลังนะผมก็จะเน้นเป็นพลังชีวิตนะครับกับเคลื่อนที่ไวส่วนใหญ่สายพลังที่เป็นประเภทตัวชนผมจะเลือกแบบนี้หมดเลยนะ พลังชีวิตใส่ตัวอื่นหมดแล้วก็เป็นพลังป้องกัน ทำไมถึงใส่เป็นพลังป้องกันนะเพราะว่ามันข้ามไปรับมือรับเท้าใช่ไหมจะต้องโดนตีธรรมดาตีธรรมดาติดครินะครับฉะนั้นก็ ค่าพลังป้องกันมันก็จะช่วยได้โอ้ตัวเดียวคงไม่ไหวนะพี่เอ้ยเล่นทั้งทีมดีกว่าครับ แน่นอนนะ combo หยุด5วินาทีนะครับกับตัวหนืดครับยังใช้ได้ดีครับ นะครับแร่อยู่775นะครับเพราะว่า เราไปลดแร่2จุดแล้วครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสช่องกลางก็ไปหา option อื่นๆเอานะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าเอเรนเมื่อเล่นเป็นทีมครับสามารถที่จะกระโดดข้ามไปปั่นป่วนศัตรูได้ไหมหรือข้ามไปกระทืบป้อมได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับข้ามแล้วก็ landslide <laughs> landslide ครับ โอ้โหข้ามไปแล้วมีลื่นนิดนึงครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะก็ยังข้ามไปกระทืบป้อมอยู่ดีครับเนี่ยไปยืนขวางศัตรูหน้าป้อมนะ ยิ่งถ้าเกิดศัตรูเป็นตัว damage ไม่โหดครับก็ตีเอเรนไม่เข้าอยู่เหมือนกันนะต้องใช้ธาตุไฟโหดๆสักนิดนึงครับซึ่งเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่าบากิ เอาอยู่ครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเอาไม่อยู่นะเมื่อก่อนที่ผมทดสอบเนี่ยคือเอเลนค่อนข้างจะโกงมากครับเจอหน้าปุ๊บกระโดดข้ามตึ้มเลยครับนี่เจอเหมือนกันมา เขามีตัวบินครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับเอเรนครับ เดี๋ยวค่อยแวะไปดู top ตำนานนิดนึงเขายังใช้กันอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าพอมี Ranger ตัวใหม่นะครับหลักการอย่างที่บอกนะเมื่อมี Ranger ตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยบางตัวมันอาจจะยังใช้ดีเท่าเดิมเลยแต่ว่าแบบเฮ้ยมันจำเป็นจะต้องคัดตัวที่ใช้ประโยชน์ได้น้อยที่สุดแล้วจะเป็น combo ที่อ่อนที่สุดนะครับเขาก็จะลองดูนะครับว่าแบบเฮ้ยเอาออกแล้วเป็นยังไงซึ่งบางตัวเอาออกจากเกมตั้งรับแต่ก็ยังอยู่ในเกมนั่นเองนะ นะครับอย่างบาวอัศวินนะของเดือนนี้นะครับในเกมนั่นเองนะครับก็ยังเห็นอยู่ในหลายทีมนะครับแล้วก็กีวอลก็ใช้ดีนะ ยัง โดนเขากระทืบป้อมอยู่หน้าป้อมอยู่ ยังสลัดไม่ออกครับยังสลัดไม่ออกนะ เนี่ยเวลาอยู่หน้าป้อมเนี่ยการที่มีตัวข้ามออกไปเนี่ยจะช่วยได้ดีนะครับเพราะว่ามันจะแบ่งกลุ่มก้อนของ Ranger นะครับแยกเป็นกลุ่มๆนะเหมือนสมัยก่อนครับใครเล่นทันครับก็ตั้งแต่ตรงซันกิฟนะครับซันกิฟนี่ก็ถือว่า ตอนออกมาใหม่ก็ค่อนข้างจะโกงครับ ส่วนเอเรนครับก็ออกมา9 เดือนประมาณ9 เดือน10 เดือนครับเดี๋ยวธันวาพอไปแตะธันวาปุ๊บก็ครบ1 ปีนะครับอาจจะแพ้เพราะว่าโดนตัวบินตีป้อมนั่นแหละ นะผมเล่นทีม A แล้วกันนะ stun ไว้ครับ stun ไว้ก่อนครับเอาตัวของ อ่ะแต่ครับเนี่ยการที่เจอตัวบินเนี่ยมันก็จะต้องระวังปัญหาแบบนี้นั่นแหละนะ นะครับแต่เมื่อกี้ก็เกือบจะกระทืบป้อมเขาแตกนะอ่ะปัญหาก็นั่นแหละครับแพ้เพราะว่าตัวบินนั่นเองอ่ะไม่ตีทีมมีตัวบินละไม่เอาละ เอาทีม ภาคพื้นธรรมดาดีกว่าครับเนี่ยสังเกตดูครับลีกแถวๆนี้นะ เป็น Master 3ในวันพุธนี่เจอเอเลนหมดเลยครับแทบทุกทีมครับมีเอเลนหมดเลย แบบนี้เดี๋ยวผมจะ อันนี้ไม่มีเอเลนโอเคเอามีบินอีกแล้ว บินไม่เอาละเข็ดครับเข็ดครับบางทีเกียร์เขาใส่เกียร์ดีอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ใช้ตัวกันบินเนี่ยบางทีก็มีปัญหานะแต่ผมขี้เกียจใช้เลยนะครับนี่เอเลนอีกแล้วครับ นี่ครับ เอเรนเต็มไปหมดเลยมา แต่ทีมนี้โอ้โหดูเขามีไฟตัวนี้แต่ไฟตัวนี้ผม ทดสอบไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ดีเท่าเดิมแล้วคือด้วย Ranger เป็นตัวปกตินะ ขีดจำกัดมันก็ประมาณนั้นครับตอนที่ออกมาใหม่ค่อนข้างโกงมากแล้วมันเนี่ยสามารถที่จะยืนขวางเอเรนได้แบบค่อนข้างจะชัดเจน แต่ดูครับนี่ข้ามไปเลย <laughs> ข้ามเลยครับเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า Ranger เนี่ยบางทีออกมาใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะโกงครับแต่พอออกมาสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวปกติของตัวเกมเนี่ยมักจะโดนแบบนี้ได้ง่ายผมก็เลยไม่ค่อยให้เน้นสักเท่าไหร่ นะครับแต่อย่างโคโรโบเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่งเขาก็เก่งเป็นปีครับโดน nerf ก็ยังถือว่ายังเหนือกว่า Ranger ตัวอื่นๆครับส่วนแสงมืดของตัวเกมเนี่ยอันนี้เราบอกไปแล้วว่าเขาจะทำอะไรก็ได้บางทีแบบจากกากๆอยู่ดีกลายเป็นเก่งนะเพราะว่าอาจจะถูก นำมาขายในอนาคตนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ให้มันกากแบบอย่างรวดเร็วหรอกนะ หรือแบบว่าเฮ้ยดูใช้ไม่ดีนะครับมี feedback มี complain เยอะว่าแบบเฮ้ยมันดูไม่เก่งเลยอะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายเกมก็จัดให้นะ ฉะนั้นเนี่ยโหรายละเอียดเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ เอเลนได้ข้ามบ้างไหมข้ามครับเรียบร้อยนี่กระโดดเข้าไปกระทืบเลยครับ อัปเกรดธาตุก็อาจจะหวังผลได้อยู่เหมือนกันนะดูครับเรมเนี่ย นี่เรมเนี่ยเจอเยอะนะเรมยังเป็นตัวที่ก็ยังโหดครับ9ดาว max ก็ยังจัดได้นะค่าฝังคลิยังหนักหน่วงนะครับ ยังถือว่าใช้ได้ดีครับดูครับเอเรนตลอดครับเอเลนหมดครับขึ้นไปตรงนี้นะมักจะเจอตัว combo ครับหยุด5วินาทีนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มี combo เนี่ยทีมก็อาจจะ ไม่ได้โหดอะไรมากมายอันนี้เป็น combo แร่หนืดเดี๋ยวผมขออนุญาตตีแล้วกันนะไม่รู้อยู่ในกิลด์เดียวกันหรือเปล่านะอย่างเงี้ยเขาใช้แร่หนืดเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูนะเมื่อมาเจอทีมหยุด5ตัวหนืด มาเจอกับแร่หนืดดูว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าตอนนี้บน top บางทีมเขาก็ทดสอบเป็นแร่หนืดอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าพอเอาเบาสวินออก ก็ นะครับหลุดพากันหลุดไปหมดเลยครับเพราะว่าลีกมันเป็นลีกที่แข็งแกร่งมากครับจำเป็นต้องมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมจะพึ่งนะครับตัวของเอเรนครับให้ข้ามบาวมายากลไปเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าข้ามไปแล้วครับ นะครับบายากลครับเป็นถือว่าค่อนข้างจะโกงนะครับ เอเลนข้ามไปเรียบร้อยคือมันโดนสถานะง่ายไงมันก็เลยแบบนี่ครับเดินมาอย่างเงี้ยนะเอเลนข้ามเลยครับ โอ้โหแล้วโดนคลีแตกด้วยอย่างที่บอกครับในเกมนั่นเองนะ เฮ้ยโหคลีมันหนักขนาดนี้เลย นี่ครับส่วนตัวเรมครับแน่นอนครับก็เอามา นี่ครับเอามาโดนครับตัวของเอเลนข้ามสบายเลยโอ้โหบาวอัศวงอัศวินครับไม่ไหวเลยยืนไม่ไหวเลยครับตัวถึกแค่ไหนก็ไม่ไหวอย่างที่บอกครับว่า ด้วยนะครับแร่หนืดเนี่ยถ้าขุดตัวเก่ามาเยอะเกินนะครับก็ ความถึกก็จะลดน้อยลงก็ต้องไปมองหาตัวใหม่ๆนะแล้วค่อยดึงทาง combo มานะครับขออนุญาตนะ คุณฟลุกนะครับสุดท้ายลองมาดูกันครับ นี่เอเรนอีกแล้วนะครับดูมัดจุกนะมัดจุกก็ เป็นภาค final season แหละนะ น่าจะใช่ครับดูทีม combo ครับ ก็มาเป็น ไม่ได้ combo อะไรมากมายโอ้แต่ว่ามีคู่นี้ max ผมจะไม่เล่นนะเพราะจะถือว่าเป็นคู่ที่ damage ค่อนข้างจะร้ายแรงมากๆมีโอกาสที่จะโดนยิงหายเกลี้ยงนะครับบินครับไม่เล่นครับ จริงๆทีมเมื่อกี้ combo ไม่ได้มีอะไรนะแต่พอเห็นตัว damage max ปุ๊บเนี่ยคู่นี้นะก็ถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ มาทีมนี้เหรอ เมื่อกี้ผ่านได้นะนี่เดี๋ยวลองดูครับเพราะว่าตัว ไกลทองนะครับ มีเอเลนด้วยไม่เอาดูแล้วมีความเสี่ยงต้องคัดทีมสักนิดนึงนะ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคครับมีแค่บาวร็อกนะเพราะว่าเราก็มีบาวร็อก max นะถ้าเป็นบาวร็อกคู่ไกลทองนี่ก็เสี่ยงครับ คือร็อกเนี่ยยิงหนักกว่าไกลทองทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับแต่ว่าไกลทองมันยิงไกลมาก มันยิงไกลมากครับแล้วก็มีป่วนด้วยนะเขาก็เลยเหมือนแบบสมดุลครับเป็นเรื่องของสมดุล Ranger นะคือเดี๋ยวนี้คงจะเห็นน้อยมากครับสำหรับ Ranger ที่แบบว่าโหเก่งโหดไปทุกด้านอ่ะ นะครับ damage ก็หนัก buff ก็ดีป่วนก็มีความสามารถ hyper ก็ตึงอย่างเงี้ยอาจจะหายากนิดนึง ซึ่งมันเป็นรอบที่พิเศษก็ไม่เกี่ยวนะคือผมก็ถามแล้วบางรอบเนี่ย collabo ไม่ได้พิเศษอะไรเลยครับแต่ทำไมมันเก่งเหลือเกินอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเขาไปหลงรักไปชอบอะไรยังไงครับ อันนี้เอเรนวิ่งข้ามไปนู่นเลยครับยิ่งได้ต่อต้าน item นะการน้ำแข็งปุ๊บนี่ก็วิ่งดาหน้าเข้าไปกระโดดข้ามนะครับส่วนอัปเกรดธาตุอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าทีมผมเนี่ยตัวเด่น damage มันค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ก็เห็นผลนะเมื่อกี้ตีในด่านก็เห็นนะครับว่า damage จะประมาณสัก 15% 20% นะเพิ่มขึ้นมา2เท่ากว่าๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งจริงอาจจะมากได้มากกว่านั้นนะอันนี้เป็นแค่ตัวเลขประเมินคร่าวๆนะครับโอเควันนี้ก็มาทดสอบกับเอเรนนะก็เรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับยกเว้นนะเราไม่มีเกียร์จริงๆนะครับหรือแบบ รองเท้าเลี้ยวหนาดส่วนใหญ่มันก็มีนะคือถ้าเกิดเทียบเคียงกันเนี่ยมันก็คือรองเท้าเลี้ยวหนาดดีๆนี่เองนะถ้าไปใส่เอเลนนะแนะนำว่าถ้าไปใส่กับเอเลนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าอัปเกรดธาตุเนี่ยผมมองว่าเอาไปใส่กับตัว damage ดีกว่าซึ่งเดี๋ยวคลิปถัดไปนะก็คงจะไล่ไปครับจะเป็นใส่กับเอมิเลียนะครับใส่กับไมกี้นะครับใส่กับม็อบแต่ว่าจะเป็นตัว9ดาว max ทั้งหมดเดี๋ยวค่อยไล่ดูคลิปกันนะครับว่าใส่ไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับซึ่งวันนี้ใส่กับเอเลนถือว่า ยังไม่ค่อยเห็นผลมากนักเดี๋ยวผมก็คงจะถอดนะแล้วก็เอารองเท้าเรียวนาดคืนกลับมาครับแล้วก็เอาเกียร์หมวกเหล็กเนี่ยไปใส่ให้กับตัวอื่นจะดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะดูตัว Ranger ครับเหมาะสมไหมดูภาพรวมของทีมแล้วก็คัดเลือกให้มันเหมาะสมมากที่สุดนะครับเอาโอเคทิ้งท้ายกันด้วยเพจซื้อขายดีเกม Ranger ครับอยากได้ดีตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะฝากกดถูกใจเพจเพจมีกิจกรรมตลอดเวลาครับสมมุติว่าไม่มีID ที่ต้องการเราไม่ใช่สายดีก็ติดตามครับรอเล่นกิจกรรมนะส่วนสาย ID ครับห้ามพลาด ID ถือว่าสะอาดปั้นมาใช้งานได้เลยครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มี ID อยากได้ดีโหดนะครับหรือว่าสู้กับตู้กาชาไม่ไหวแล้วอยากจะได้ตัวดีๆนะครับหรือ collabo ที่มาไม่ทันนะครับก็ไปหาซื้อ ID นะครับมาใช้งานได้เลยหรือนะครับจะเก็งกำไรซื้อ ID มาหา ID มาปั้นต่อแล้วก็ขายต่อยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะที่เพจ Taro Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger รีบไปกดถูกใจเพจได้เลยนะครับเย็นนี้ห้ามพลาดนะไลฟ์ที่ช่อง YouTube Ranger ทางการนะครับก็ spoil collabo กันตึงๆนะส่วนคืนนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากไลฟ์ทางการก็เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าไม่ติดธุระอะไรเนี่ยผมอาจจะ stream ต่อนะก็น่าจะเป็นช่วงมาสักทุ่มกว่าทุ่มครึ่งประมาณนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะ <laughs> ว่าผมจะ stream ไหมนะครับส่วนเย็นนี้ห้ามพลาดนะเจอกันใน stream ครับเป็นคิวของลูกยุทธกับแมคโคนอสไปรอดูได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ